สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ คดีพลิกปอบบาสวนกับรังนิกหลังให้สัมภาษณ์บอกว่าปิดฉากกับแมนยูไปแล้ว เอาอีกแล้วนะครับมีปัญหากันอีกแล้วนะครับบักปักมิดฟิลด์ร้อยล้านทรงผมนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาสวนกลับรับรังนิกบอกว่าตนปิดฉากฤดูกาลนี้กับปีศาจแดงไปแล้ว ปอบบานะครับกองกลางจอมแฟชั่นของทีมชาติฝรั่งเศสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งออกมาโพสต์ยืนยันว่ายังหวังจะเร่งความฟิตเพื่อกลับมาช่วยทีมในฤดูกาลนี้ที่จะปิดฉากลงนะฮะ เป็นที่เข้าใจกันว่าผมว่ามีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ สิบ นาทีแรกของเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปแพ้ลิเวอร์พูล สี่ศูนย์ ในศึกแดงเดือดก่อนที่รับรังนิกผู้จัดการทีมไปแสดงจะให้สัมภาษณ์หลังจบเกมดังกล่าวไว้ว่าแพทย์บอกว่าปอบต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึง สี่ สัปดาห์เพื่อฟื้นตัวโดยเกมสุดท้ายของเราคือช่วงปลายเดือนพฤษภาคมผมไม่คิดว่าปอบจะกลับมาลงเล่นได้อีกนั่นคือเกมสุดท้ายของเขาอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดปอบาออกมาโพสต์แสดงความมุ่งมั่นว่าจะกลับมาให้ได้ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะปิดฉากลง น่าโมโหมากที่ผมไม่สามารถช่วยทีมได้ในวันนี้ ผมจะทำงานให้หนักขึ้นเพื่อกลับมาลงสนามอย่างแข็งแกร่งมากขึ้นและหวังว่าจะเกิดขึ้นก่อนจบฤดูกาล มันยังไม่จบขอขอบคุณทุกกำลังใจนะ โอ้ยบักหูขี่กูบูเสือมึงดอก อย่าไปเชื่อมันครับพ่อแม่พี่น้องมันนี่เละเทะไปหมดแล้วนะครับมีแต่ขี้แขวเฮ็ดให้มันได้ในสนามพุ่นคอยมาเว้าปอบถัง แม็กทูมิเน่ชี้ปัญหาใหญ่แมนยูตอนนี้คืออะไร ขาดความมั่นใจนั่นเองสกอตต์แม็กทูมิเน่นะครับกำนัดกำตารับตอนนี้ไปแสดงกำลังขาดความมั่นใจกันสุดๆพร้อมกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้มีความกล้าในการเล่นมากกว่านี้นะครับสกอตต์แม็กทูมิเน่กองกลางชาวสกอตแลนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับว่าตอนนี้ทีมของตนกำลังขาดความมั่นใจในตัวเองอย่างมากในการลงเล่นในเกมลีกห้านัดหลังสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจากจำนวนเกมนั้นก็ยังเป็นการแพ้ถึงสามครั้งโดยสองเกมล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูล สี่ศูนย์ และแพ้อาร์เซนอล หนึ่งสาม จนทำให้ตอนนี้พวกเขามี ห้าสิบสี่ คะแนนจากการลงเล่นไป สามสิบสี่ นัดตามหลังไอ้ปืนใหญ่อยู่ในอันดับที่สี่เป็นจำนวนหกแต้มโดยที่ไปแสดงลงเล่นมากกว่าหนึ่งเกมอีกด้วย แม็กทูเน่เปิดเผยนะครับว่ามันมีปัญหามากมายก่ายกองทั้งเรื่องเกี่ยวกับนักเตะสตาฟโค้ชกลุ่มผู้บริหารนักเตะอย่างเราสามารถมีสมาธิได้กับแค่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามเท่านั้นสำหรับเราแล้วเมื่อเราไปในห้องแต่งตัวน่ะเราก็จะเก็บข้าวของกันกลับบ้านแล้วพิจารณาตัวเองตอนที่ดูตัวเองในกระจก ถ้าคุณเสียประตูกับอาร์เซนอลถึงสามลูกในเกมที่เราสมควรชนะแบบนั้นแล้วคุณก็ไม่มีทางกลับไปที่บ้านแล้วรู้สึกพึงพอใจได้หรอกนะครับพวกคุณคงจะเห็นกันชัดเจนอยู่แล้วว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเราขาดความเชื่อมั่นในตัวเองและความมั่นใจในตัวเองอย่างมากสำหรับเราแล้วสิ่งสำคัญที่สุดในสี่เกมหลังสุดก็คือเรื่องของความภาคภูมิใจการลงไปในสนามแล้วแสดงให้เห็นถึงความกล้าของเราสักนิดผ่านทางฟอร์มการเล่นของเราไม่ใช่การหนีลูกฟุตบอลหรือการทำทุกอย่างในแบบที่ไม่เหมาะสมนะครับ เอริกเทนฮากขอบ้านใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์หวังใกล้ชิดกับแฟนๆแมนยูไนเต็ดมีรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับรายงานมาว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางแผนที่จะย้ายเข้ามาอยู่เกาะอังกฤษและเขาต้องการพักใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์อีกด้วย โดยสำหรับสาเหตุสำคัญที่กุนซือชาวฮอลแลนด์ต้องการเช่นนั้นก็เนื่องจากเจ้าตัวต้องการสัมผัสและใกล้ชิดกับแฟนบอลของทีมปีศาจแดงนั่นเองในขณะที่นั่งเก้าอี้นายใหญ่ของทีมโอลด์แทรฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการให้เอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์หลังบุกไปโดนลิเวอร์พูลยำใหญ่นะครับ สี่ศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันแดงเดือดที่แอนฟิลด์โดยเซ็นสัญญากันสามปีพร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีโดยเฮดโค้ชในวัย ห้าสิบสอง ปีนะครับกลายเป็นผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์คนที่สองในประวัติศาสตร์สโมสรต่อจากหลุยส์ฟานกัลและเป็นกุนซือคนถาวรคนที่ห้านับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือไปเมื่อปี สองพันสิบสาม เทนฮากนะครับจะเข้ามารับงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการหลังจบฤดูกาลนี้โดยยูไนเต็ดยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นจำนวนเงิน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านปอนด์ในขณะที่สัญญาของเขาจะหมดลงในปีหน้านะครับ ไม่เหมาะสมพอสโกติงอาร์เตต้าพยายามกดดันสิงห์เชิดดำทำตัวได้น่าขายหน้าพอสโกนะครับระบุว่ามิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอล ทำไม่ถูกนะครับที่เหมือนพยายามปลุกเร้าแฟนบอลเพื่อเป็นการกดดันกรรมการในตอนที่มีการเช็คจังหวะย้อนหลังทาง วี อาร์ แต่เสริมว่าอเล็กซ์เตเลสก็ซุ่มซ่ามนิดๆเหมือนกันในจังหวะดังกล่าว พอสโกนะครับตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาตำหนิมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลว่าทำตัวไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเหมือนกับการพยายามปลุกเร้าให้แฟนบอลอาร์เซนอลรวมทั้งไปกดดันกรรมการในช่วงสิงห์เชิดดำได้ไปดูคลิปจังหวะย้อนหลังข้างสนามนะครับ ที่ผ่านมาอาร์เซนอลเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมเอาชนะแมนยูไป สามหนึ่ง อย่างไรก็ตามประตูที่สองของทัพไอ้ปืนใหญ่ซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับเพราะพอตรวจสอบด้วย วี อาร์ แล้วนั้นมันก็มีการตัดสินว่ามันเกิดการล้ำหน้าขึ้นจะมีการลิฟประตูคืนแต่ในขณะเดียวกันกรรมการเคลกพลาวซันก็ให้อาร์เซนอลได้จุดโทษอีกด้วย จากการที่มองว่าอเล็กซ์เตลิสไปทำฟาวล์บูกาโยซากาซึ่งตอนที่พอลสันไปตรวจสอบจังหวะดังกล่าวที่กล้องข้างสนามนั้นมิเกลอาร์เตต้าทำท่าทำทางเหมือนกับปลุกเร้าแฟนบอลอาร์เซนอลทีมของตัวเองเพื่อให้กดดันผู้ตัดสินนะครับ โดยพอสโกกล่าวว่าพูดกันตามตรงเลยนะครับผมไม่ได้คิดว่าเกี่ยวกับการฟาวล์มันมากนักมันนำไปสู่คำถามว่าเป็นการฟาวล์ที่ชัดเจนหรือเปล่าซึ่งนั่นควรจะเป็นสาเหตุเดียวที่ทำให้ต้องไปเช็คกับทาง วี อาร์ แน่นอนว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกันแต่ผมก็คิดว่าตรงจุดนี้อาร์เตต้าทำตัวได้น่าขายหน้าเขาไม่ควรได้รับอนุญาตให้ทำแบบนั้นถ้าคุณไปย้อนดูในจังหวะนี้แล้วคุณก็จะเห็นชัดเจนว่าเขาเดินไปหาแฟนบอลพร้อมกับพยายามที่จะกดดันกรรมการนิดหน่อยบรรดานักเตะที่อยู่แถวนั้นก็ทำในแบบเดียวกันมันไม่ควรที่จะมีการอนุญาตให้ทำแบบนั้นแต่แน่นอนว่าอเล็กเตเลสเองก็ซุ่มซ่ามนิดๆอยู่เหมือนกัน ยอมไม่ได้แฟนแมนยูรุมด่าผู้ตัดสินหลังมีช็อตค้านสายตาเกมพ่ายอาร์เซนอล ควันหลงนะครับหลังจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้กับอาร์เซนอล สามหนึ่ง โดยแฟนๆปีศาจแดงต่างข้องใจรุมด่าผู้ตัดสิน วี อาร์ ที่มีส่วนทำให้ทีมเสียประตูในหลายๆจังหวะด้วยหลังพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลไปในที่สุดนะครับ ควันหลงนะครับจากเหตุการณ์เกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านได้ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ สามหนึ่ง ในนัดที่ สามสิบสี่ ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในเกมนี้มีการมากมายนะครับที่ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงต้องออกมาระบายผ่านโลกโซเชียลมีเดียหลังจบเกมนี้ไปแล้วเป็นจำนวนมากซึ่งหนึ่งในจังหวะนั้นที่แฟนๆหัวร้อนมากที่สุดก็คือการที่จาดันซันโชเลี้ยงบอลเข้ากรอบเขตโทษก่อนที่จะไปติดแขนของเซดริกซัวเรสที่นอนล้มลง ซึ่งเคลฟพอลสันผู้ตัดสินในเกมนี้ปฏิเสธที่จะให้จุดโทษปีศาจแดงนะครับและเช่นเดียวกันกับทีมงานผู้ตัดสินในห้อง วี อาร์ ก็ปฏิเสธที่จะให้จุดโทษกับปีศาจแดงเช่นเดียวกันในครั้งนี้จะมีคอมเมนต์จำนวนมากมายแห่ก็ไปถล่มการทำหน้าที่ของ วี อาร์ ในเกมนี้อย่างเช่นเขาหนีไปนอนในช่วงนั้นแน่ๆและกลับมาทำหน้าที่ทีหลังหลังจากนั้นแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษและอีลังกาโดนทำฟาวล์ก็ยังไม่ได้จุดโทษจาก วี อาร์ ดูกันเอาเองว่าทำไมพวกเขาถึงไม่มีมาตรฐานที่สม่ำเสมอเอาเสียเลย นี่คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับ โดยสามแต้มสำคัญของอาร์เซนอลส่งผลให้พวกเขานะครับมีเพิ่มเป็น หกสิบ คะแนนแซงหน้าท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปรั้งอันดับที่สี่โดยปีศาจแดงอยู่อันดับที่หกมี ห้าสิบสี่ แต้มและมีโอกาสหลุดวงโคจรการแย่งอันดับที่สี่ในอีกไม่กี่เกมนับจากนี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ